คำว่า ปัจจัยมนุษย์ ได้รับความนิยมมากขึ้นในปัจจุบัน เนื่องจากอุตสาหกรรมการบินเชิงพาณิชย์ ได้ตระหนักว่าความผิดพลาดของมนุษย์ แทนที่จะเป็นความล้มเหลวทางกลไก ถือเป็นส่วนรองรับของอุบัติเหตุ และเหตุการณ์การบินส่วนใหญ่ หากตีความอย่างแคบ ปัจจัยมนุษย์มักถูกมองว่าตรงกันกับการจัดการทรัพยากรลูกเรือ ซี อาร์ เอ็ม หรือการจัดการทรัพยากรการบำรุงรักษา เอ็ม อาร์ เอ็ม มันกว้างกว่ามาก ทั้งในฐานความรู้และขอบเขตปัจจัยมนุษย์เกี่ยวข้องกับการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถข้อจำกัด และคุณลักษณะอื่นๆของมนุษย์ และนำไปใช้กับเครื่องมือเครื่องจักรระบบงานงานและสภาพแวดล้อม เพื่อสร้างการใช้งานของมนุษย์ที่ปลอดภัย สะดวกสบาย และมีประสิทธิภาพในการบินปัจจัยมนุษย์ทุ่มเท เพื่อให้เข้าใจถึงวิธีการที่มนุษย์สามารถบูรณาการเข้ากับเทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพมากที่สุด ความเข้าใจนั้นจะถูกแปลงเป็นการออกแบบการฝึกอบรมนโยบายและขั้นตอน เพื่อช่วยให้มนุษย์ทำงานได้ดีขึ้น
Ik weet ik wel jou nog.